สำหรับคนที่แข็งแรงตามปกติจะนอนหลับได้ 8 ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ เนื่องจากกระเพาะปัสสาวะจะเก็บน้ำปัสสาวะได้มากขึ้น และไตจะกลั่นน้ำปัสสาวะน้อยลงในขณะนอนหลับ หากมีการลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืน แสดงว่าไตอ่อนแอลง ผู้ที่มีอาการปัสสาวะบ่อยจึงมักจะมีภาวะไตอ่อนแอร่วมด้วย เช่น ขี้หนาว อ่อนเพลียง่าย นอนไม่หลับ ใบหน้าหมองคล้ำ ผมหงอก ผมร่วง มือเท้าเย็น เหน็บชา ตะคริว ปวดหลังปวดเอว และเป็นหวัดง่ายค่ะ การแพทย์จีนได้จัดอาการปัสสาวะบ่อยให้อยู่ในกลุ่มภาวะไตอ่อนแอ จึง
ผมอยากจะเล่าปัญหาของผมให้ท่านได้ฟังว่าปัญหาของผู้ชายที่อายุ60 ขึ้นนะครับผมหรือว่า 50 กว่าขึ้น อย่างผมเนี่ย 60 แล้ว ผมมีอาการ ลุกฉี่ตอนกลางคืนคืนหนึ่ง 5-6 ครั้ง มันเหมือนกับว่ามัน ฉี่ไม่สุด มันปวดอยู่เรื่อย สักพักหนึ่งก็ปวด แล้วกลางคืนลุกฉี่หลายๆ ครั้งภรรยาที่นอนหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่น ผมก็เกรงใจ ภรรยาผมมากเลย ตอนหลังผมได้เห็นโฆษณาทาง Facebook เขาบอกว่า โทเมซิ่งพลัส มันเป็นสารสกัดจาก มะเขือเทศ แล้วก็ตัวยาอีกหลายอย่างที่เขาโฆษณามา ผมก็ลอง ไปหาซื้อมากินดู สั่งซื้อมากินดู ก่อนนอน 2 เม็ด นี่นะครับคือตัวยาที่ผม ใช้อยู่ กินครั้งละ 2 เม็ดก่อนนอน หมดประมาณสัก 2 กล่อง อาการตอนนี้ ก็ดีขึ้นนะครับ ถือว่าเกือบปกติเลย ไม่ได้ตื่นขึ้นมาบ่อยๆ เหมือน 2-3 เดือนที่แล้ว อาการปวดหน่วงๆก็ทุเลาลงเกือบจะหายเป็นปกติแล้ว แต่ถ้า คิดว่าจะ กินสัก 3 กล่อง เขาบอกว่าหายแน่นอน หรือว่าจะกินไปเรื่อยๆ ถ้ามันดีขึ้นก็จะ ห่างๆกินออกไป แต่ว่า ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว หมดไป 2 กล่อง อยากให้ คุณผู้ชายคุณผู้ชายอย่างอายุขนาดผมเนี่ยลองหามากินดูนะครับ ถ้ามีอาการ ที่ว่า ต่อมลูกหมากโตไปหาหมอเขาบอกว่าอาจจะเป็นต่อมลูกหมากโตก็ได้ ก็เลย ตัวนี้ครับผม โทเมซิงพลัส ในกล่องหนึ่งมันมี30แคปซูล กินก่อนนอนครั้งละ2เม็ด เอาอยู่นะครับ ลองดูนะครับ